สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กับตัน Odegaard rtg อี พี แปด ในช่วงเทศกาล Road to Knockout Team สอง กลับมาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ หลังจากเราเล่น FUT Champ Final กันไปนะ หน้าตาทีมของผมได้ออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะใน อี พี ก่อนที่เราเปิดได้ฮาคิมี่มา สอง ตัว แล้วก็ได้ขายไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มาติน Odegaard ที่ได้ซื้อมาใน อี พี ก่อนนะ วันนี้เราจะมาทำทีมกันต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแพ็ค loop นะครับที่เพิ่งมาในวันนี้ แปดสิบ บวกอัปเกรดหรือ แปดสิบสี่คูณสองนะ รวมถึงการเล่นโหมด cup ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เพิ่งมาเมื่อวานนะก็คือ Road to Knockout ครับนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปทำอะไรกันวันนี้เดี๋ยวเราไปเปิดพงเปิดแพ็คกันก่อนนะครับ ที่อยู่ใน เอส บี ซี ที่มาใหม่ในวันนี้นะ ตอนนี้ผมก็ได้ขายนักเตะไปหมดแล้วที่ขายไปในเมื่อวานทำให้ผมตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น coin เลยทุกคน นี่นะครับเพื่อนๆ แปดสิบ บวกอัปเกรดนะครับ เอส บี ซี Pack Loop ซึ่งจะมาแบบนี้ทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ รวมถึง แปดสิบสี่ Double Upgrade นะ เพื่อนๆ ก็สามารถวนได้ยาวๆเลยนะจนกว่าการ์ดในทีมของเพื่อนๆจะหมดนะ การ์ดทองใส่ไป ห้า ตัวนะครับ มีตัว rare ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะทำยาวๆจนกว่าการ์ดผมจะหมดไปเลยนะครับ ในวันนี้นะทุกคน จัดไป เนี่ยเราก็ใส่ไป ห้า ตัวแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ตัว rare ไปตัวหนึ่งจะใส่การ์ดลิเบราตัวเลสตรงนี้แทนเข้าไปบ้างก็ได้นะครับ มันก็ถูกนับว่าเป็นการ์ด rare เหมือนกันนะครับ เนี่ยเราก็ส่งไปอันนึงแล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมจะได้สักกี่อัน
Two seconds later.
ผมได้มา เก้า ซองนะครับเพื่อนๆ มีทู rare gold อันนี้ค้างอยู่อันหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวไปลองเปิดกันเลย อันแรก ใครอะ inform หมอใบเนี้ยจริงปะเนี่ย what เอาเอาเอาเก็บไว้ก่อนครับการ์ด inform ใครได้การ์ด inform มาอย่าเพิ่งเอาไปย่อยนะ อนาคตพวกการ์ด เอ บี ซี เนี่ยมันจะ require การ์ด inform นะครับ แล้วเดี๋ยววันใดวันหนึ่งต้องไปนั่งซื้อมาใบเป็นหมื่นเลยนะทุกคนก็ถ้าขายได้ก็ขายไป ถ้ายังขายไม่ได้ก็อย่าเอาไปย่อยเล่นนะเพื่อนๆ ยังไม่ตอนนี้ยังไม่มี เอส บี ซี ไหนที่ require inform เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น แปดสิบ บวกแล้วเนาะนะครับ อันแรกเป็นแบ็กซ้ายแมนยูก็มีผู้ชายผู้หญิงที่ไม่โหดทั้งคู่ครับ <laughs> ลูกชออันนี้อันที่สองนะครับ แปดสิบ บวก สเปน ประตู แอตมาดริด ผู้หญิง ใช่ไหม <laughs> ว่าแล้ว ขอดีๆสักตัวหนึ่งก็น่าจะคุ้มอยู่นะเพื่อนๆ ผมเสียการ์ดไปสี่สิบห้าสิบใบนะ อันหนึ่งมันใช้หกตัว อันหนึ่งหกตัวตลอดอ่ะ อ่า ไม่ดีครับ อันนี้ <laughs> ไอ้ วะ What <laughs> เขาคือใครอะแปดสิบเอ็ดนะครับ <laughs> อ่า ทีมนี้อีกแล้ว แต่หมอตอนนี้เป็นผู้หญิงซะด้วยนะครับ หนักกว่าเดิมอีกเหลือสองอัน ใครอะ อู้อันนี้ดิ คีเอซ่าตัวละสี่หมื่นนะเพื่อนๆมาดิเออเอาดีๆสักทีผมก็นั่งนึกตั้งนานว่าใครเก่งมากเลยแต่ไม่มีตัวลิงก์อะดินี่น่าจะเป็นปีกซ้ายแบบจี๊ดๆเลยนะถ้าเราจะทำทีมเซเรียอาผสมเข้าไปอ่ะเพื่อนๆเราไม่มีปีกซ้ายดีๆพอดีเลยนะในทีมเราอ่ะเออจริงเราไม่มีปีกซ้ายดีๆพอดีครับเอาอีกจัดทีมกันยากอีกอันสุดท้ายมะฝรั่งเศสกองหลังวารานซาลิบามาอินเตอร์ อาวานะครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ rate โอเคครับอันนี้ก็ครบหมดแล้วนะเพื่อนๆสำหรับแปดสิบบวกได้คีเอซ่ามาตัวหนึ่งคุ้มแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับคีเอซ่านะครับทุกคนมาทำแปดสิบสี่ double กันเลยนะครับอันนี้เราก็ใช้การ์ดเรตติ้งแปดสิบห้าเลยซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะไม่รู้ว่าการ์ดผมจะพอหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะได้แล้วนะครับเพื่อนๆผมจะส่งในส่วนของทางด้านดานาลูมาไปด้วยเนาะเพราะว่าผมมีแผนว่าจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูที่ใช้ในทีมแล้วเพราะว่าต้องการตัวลิงก์นะทุกคนก็ส่งไปเลยละกันดีๆนะอันนี้ please สามสิบสี่คูณสอง come on สีสีมา อังกฤษ กองหลัง โตมาไม่ อะไรอะแปดสี่จริงๆด้วยเหรอเวอร์สมอลลิงอะนะคือมอแปดสี่สองตัวเลยครับโอ้โหมุลเลอร์สมอลลิง โอ้ my god <laughs> คีเอซ่ายังดีสักกว่าไม่น่าทำให้เสียการ์ดเลยเสียนารุมาไปด้วยนั่นแหละโอ้แย่จัดทุกคน <laughs> อ่ะไม่เป็นไรอ่ะเราลองไปจัดทีมกันหน่อยนะครับว่ายังไงได้บ้างคีเอซ่าใช้ไม่ได้เพื่อนๆเป็น super sub ไปก่อนแล้วกันตอนนี้นะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เหมือนที่ผมได้เล็งเอาไว้นะครับทุกคนผมก็ตั้งใจเอาไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวจะใช้เป็นอลิซอนเบเกอร์ไปเลยนะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูที่น่าจะอยู่กับเราได้อีกยาวๆเลยซื้อมาเลยครับเพื่อนๆอลิซอนเบเกอร์นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน coin ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่แพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วแหละจำเป็นต้องใช้จริงๆเนาะเพื่อจะได้ลิงก์กับโมซาร่าตรงนี้ที่เป็นลิเวอร์พูลถ้าไม่ใส่มาไงโมก็ไม่เต็มนะครับส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมอยากจะเปลี่ยนในวันนี้ตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่ประมาณแสนหนึ่งอ่ะผมอยากลองนักเตะที่ผมอยากจะลองเล่นมาสักพักนึงแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลองเล่นสักทีก็คือทางด้านโทมัสโลชิกสกี้นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นการ์ดฮีโร่ที่เพิ่งมาใหม่ในปีนี้นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อมาเล่นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ติด Chem Hunter มาด้วยสวยๆนะครับ stat แปดสิบหกนะทุกคน โอ้ my god จาก FUT Champ ทำให้เรามีเงินเสริมทีมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโทมัสโลชิกสกี้ซึ่งจะมาลงตำแหน่ง จี เอ็ม ตรงนี้นะครับ คือจริงๆมันก็เล่น box to box ไม่ไหวหรอก <laughs> เอาจริงนะ แต่ว่าผมจำเป็นจะต้องใช้นะ ก็เดี๋ยวจะเอามาเล่นเป็นกองกลางฝั่งซ้ายแล้วกัน จริงๆอยากเอาไปเล่นปีกเล่นกลางรุกอะไรด้วย แต่ว่ามันมันจัดไม่ได้ odegaard เล่นกลางรุกอยู่ปีกซ้ายโทมัสโลชิกกี้ตัวนี้มัน ก็ลงตำแหน่งปีกไม่ได้นะครับ มันลงได้แต่ปีกขวา ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม ไปเลย อืม แล้วโมมันก็เปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้ด้วย ก็เลยจำเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ไปก่อน เดี๋ยวใช้ไปก่อน เดี๋ยวมันโอเคเองแหละเพื่อนๆ ผมว่าเนาะ ให้ดีแคร์ไลท์เป็นกองกลางรับจบต่อไป แล้วก็พวกนี้เราก็เก็บไว้เป็นตัวสำรอง ซึ่งโหมดที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือโหมด Road to Knockout ครับนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เล่นได้ สี่ เกมนะในวันนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นจนครบไปเลยนะครับเพื่อนๆ จัดไป ตัวโลนมันใช้ตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ ผมจะเอาเดอะคิงองลีมา แล้วก็จิโอวานี่เลน่าลงมาแทนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันต้อง require ตัว Road to Knockout เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาโทมัสโรชิกี้ไปเล่นปีกซ้ายแทน แล้วก็เอาเลน่าหุบเข้ามาเล่นตรงกลาง ซึ่งไม่รู้จะเล่นไหวหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่มีปีกซ้ายพอดี เราเอาดาวิดออกไปปุ๊บดันองรีขึ้นไป โรชิกี้นี้ก็เอาไปเล่นปีกแทนแล้วกันในวันนี้นะทุกคนไปลุยกันเลยครับ let's go อยากเล่นมานานละ ในที่สุดราคาก็เริ่มลงมาจนเราพอซื้อได้นะครับ ประมาณ เก้าหมื่น นะ มาแล้วเกมแรกนะครับมี
A warm welcome. Our venue for this game is the Emirates Stadium in North London.
สี่เกมไม่รู้จะชนะเท่า ไหร่นะแต่เป็นเกมเปิดตัวของโท มัสโรชิกี้
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
อาชาร์ปฮา คิมี่แล้วก็อาริซอนเบ เกอร์ด้วยเนาะเพื่อนๆ อันนี้คือทีมที่ผมเจอนะ
And the general feeling is we should be in for a spellbinding occasion.
เ ป็นบุนเดสผสม เซเรีย อืม
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
นะครับอ่ะ ไป เขาใส่ ดาเมียนมาด้วยที่
Yes, thanks as always, Derek.
เป็นตัว Objective ใหม่
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
ซึ่งผมยังไม่ได้ ทำไง แต่ทีมผมก็ ไม่มีเซเรียแล้ว ก็เลยว่า เอ้ยคงไม่ต้องทำ
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and I hope
หรอก นะครับ อ่ะไปโร ชิกี้อยู่ไหนเอ่ย อุ้ยเทจัดโรชิกี้อย่างเอา
Sané has it. Ben Yedder. Can he make it count? And it goes for him.
What สวยเกิน
Being egged on by the crowd.
องเร เตเสมอ
To square the game.
เย
What a contest
้ ลูกแรกของ อี พี นี้ครับ อย่าไปยอม อย่าไปยอม เย้บรูโน่เมนเดส
Smith. Henry. To put them ahead.
วู้
Two in quick succession.
องเรเจ็บ <laughs> Let's go ขอบคุณจริงๆที่ยังเหลือไว้หนึ่งเกมนะองรี
No Konrad Laimer. Back with Martinez.
ไม่โตติสเปอร์สองสอง
Martinez! Minch. Mo Salah. Oh, he's through here.
วู้ฮู้
In the lead again. Fully deserved.
โม
Shot away. That's a really good finish. Chance for the leveller.
ไม่โดติสเปอร์เร็ว
The referee's letting it go as they keep the ball. Well, the supporters think it's on.
วู้ฮู้
Now he has his hat-trick.
องรีแฮตทริกมาดิ เย้
The referee blows the full time.
ชนะได้ครับเกมแรก
It ends in a victory for the home team.
สี่ประตูต่อสาม นะอองรีกดแฮตท
No complaints from the
ริกมีอองรีที่ช่วยได้จริงๆ
Emirates Stadium. I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson.
ไดเกน อือ ฮึโมดิเคสโป ฟาติคุโปะ นะครับ
And we can't wait for this one to start.
แต่ป้า
Position this time.
วุ๊บ <laughs> Let's go ในการหนึ่งศูนย์ Let's go ติกิตากะไหมเพื่อนๆ <laughs> วู้
Well, just look at his movement. He knows exactly how to find space, and he's also a tidy finisher.
กัปตัน จัดให้เลย ว่ะพระเอกซีรีส์คน นี้
That's a nice...
Well, after pressing like that, maybe the short route to goal.
ไม่โดนตีสเปอร์เร็ว
And back and forth on the back.
ผมพลาดเองอะ
Well, you've got to savour such moments. Oh, he's through here.
วู้ฮู้
In the lead again. Fully deserved.
สองหนึ่ง
Well, here's the replay.
องรี ครับพยายามจะ
Watch how he goes past his man with such ease,
ขยับโกนะ ดียังเข้าอยู่นะเพื่อนๆขอบคุณมาก
just a change of pace. And when he gets onto it, he decides to go for power.
ขอบคุณจ ริงๆ
Henry, it has to be.
วาดไม่สามนะครับองรีจังหวะนี้
Well, a chance for his second there. Probably should have done a bit better there, really.
Cutting it back.
วู้ฮู้ฮู้ฮู้
Increase their advantage to two overall.
Let's go เรเนอร์เจ็บขาด้วยสามหนึ่ง
Well, I have to say, when you see it again, Salah does really well to make all the right decisions.
นิ่มๆนะครับ ตรงนี้ พิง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  ยิงนะ ครับสวยสักด้วย
The pass is absolutely perfect.
เอาวินที่สองมาให้ได้นะ
Salah will know that the pass needed to be slightly better. Is it going to end up being productive for them?
วู้ฮู้ฮู้
The defender
ดาวเกน
stay with him.
สี่หนึ่งนะครับนาทีหกสิบเก้าอย่างนี้จบแล้วไหมผมว่าแต่โรชิกี้ยังไม่ยิงลูกแรกเลยเพื่อน
Here's the replay.
อี พี นี้
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace, but he's still got so much work to do.
จะ ได้ วู้ ฮู้
Very quick thinking there. Well, you've got to savour such moments. Opportunity
วอซิกี้ ลูกแรกของสโมสรเย้เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยเทจาดอย่างเหมือนทุกคนทรงเขาได้จัดอ่ะแล้วที่ใส่ปลอกแขนด้วยเหรอน่ะ ยิงลูกนี้สวยอยู่นะโรชิกี้
His marker so easily,
ตัดเข้ากรอบกดด้วยซ้ายนะครับคมๆมีฟุตสามดาวแล้วเนี่ยแต่ยิงซ้ายโอเคเลยนะทุกคน
technique.
เท่มากเลยไม่อยากขายเลยอ่ะแต่ไม่รู้จะเอาไปเล่นตรงไหนดีการมันลงปีกซ้ายไม่ได้งั้นจะเอามาเล่นปีกซ้ายเนี่ยนี่วันนี้ผมเอามาเล่นปีกซ้ายทุกเกมเลยเนี่ยสวยอยู่อะแต่มันต้องหาตัวไปสลับอะ เพราะว่าโมซาร่ามันลงปีกขวาได้เว้ยแต่แบบมันไม่มีคนยืนปีกซ้ายอยากได้ปีกซ้ายที่เล่นกองกลาง box to box ได้กองกลาง box to box ที่ลงตำแหน่งปีกซ้ายได้ก็จะสวยเลยจบ อ่าหนึ่งอีกหนึ่ง win นะครับทุกคนในที่สุดผมก็เจอตัวแล้ว คนที่จะมาช่วยลิงก์โทมัสโรชิกี้ให้เราเอาโทมัสโรชิกี้ไปเล่นปีกได้เพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อผมหาตั้งนานนั่งหาในเว็บฟุตบินอยู่ก่อนที่จะไปเล่นตาสุดท้ายกันนะครับ ก็คือทางด้านโจลิงตันนะครับเพื่อนๆ โจลิงตันของนิวคาสเซิลเนี่ยมันลงตำแหน่งปีกซ้ายแบบ แอล ดับเบิลยู ได้เฉยเลย แล้วการ์ดมันก็ค่อนข้างดีด้วยในการที่เราจะเอามาเล่นกองกลาง box to box อะ ได้เลยนะ skill สาม weak สาม high high ก็ดูโอเคอ่ะ คืออย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าเราไม่มีเลยอ่ะใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ อ่า สมมติว่าเป็นสถานการณ์ปกติแล้วก็ใช้ดาวิดตรงนี้ก็ยังเค็มเต็มเหมือนเดิมด้วยสวยจัดแล้วโจลิงตันก็ไม่ค่อยแพง แต่ว่าโอ้ยอย่างนี้แล้วถ้าเกิดต่อไปมันไม่ไหวขึ้นมาทำไง <laughs> มันไม่มีค่อยมีการ์ดด้วย สองพันหกร้อย coin เองแบบติด shadow ถูกมากแล้ว stat ก็ค่อนข้างดูดีนะ เกินเห็นไหมเกิน เจ็ดสิบเอ็ด หมดเลยนะครับ Defense แปดสิบเอ็ด Physical แปดสิบแปด น่าจะตึงอยู่เลยนะ เนี่ยลงตรงนี้พอดีเป๊ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวพอในเกมเราก็สลับ swap กันอย่างนี้ไง เอาโจลิงตันลงมาแล้วก็เอาโรซิกี้ไปเล่นปีกซ้าย แต่ว่าโจลิงตันอ่ะเรายังไม่ได้เอาไปลองเล่นนะเพื่อนๆ เพราะว่าเรายังต้องใส่จิโอวานี่เลยนะเล่นในโหมด cup อยู่ มาครับเพื่อนๆ ตาสุดท้ายของโหมด Road to Knockout ครับนะ ผมเล่นไป สาม เกมได้มา สอง win นะก่อนหน้านี้ อันนี้ก็เป็นตาสุดท้ายแล้ว ไม่รู้จะได้ win ที่ สาม หรือเปล่า
Is Stuart Robson. And without
โอเค ดาเมียน เลน่า เวเนอร์ เป็นทีม
Stuart, what are your
ผสมผสมนะ
for today?
มีหลากหลายลีกเลยที่เขาจัดมา <laughs> นะครับ อ่ะ ไปทุกคน let's go
To put them ahead.
เฮ้ย
It's still alive.
ว้าสวยจัด
The opening
หนึ่งศูนย์ไปแล้ว
And what a start they've made.
นะครับ ฝั่งนู้นเขาคือใคร <laughs> ยิงผมเฉยว้า
Back underway.
ยิงก่อนอองรีผมอีก
Henry. They could level it.
อองรี ตีเสมอครับนาทียี่สิบนะ เอาให้ได้ตาสุดท้ายมาเร็วครับ
He's in with a chance.
โอเค ซาร่าสองหนึ่ง
Just what the doctor ordered.
อรุณสวัสดิ์อีกหนึ่ง อี พี <laughs> อรุณสวัสดิ์ทุก อี พี นะครับ สุดยอด สวยมากครับลูกนี้องรีแทงให้นะ คือแบบผมไม่อยากคิดเลยว่าถ้าผมมีองรีจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงวะ <laughs> แต่ตอนเนี้ยคือแบบ ไม่รู้ว่าอีกหน่อยมันจะยังเก่งแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าเดี๋ยวพออีกหน่อยเริ่มมีการ์ดตึงๆออกมาเนี่ยมันก็อาจจะเริ่ม drop แต่ว่าเอานะเวลาเนี้ยช่วงเดือนแรกของเกมเนี่ยองรีแม่งคือ god ชัดๆเลยอะ <laughs> ปกติใช้แบบแค่แบบดาวิดอะไรอย่างนี้กันอยู่เลยกองหน้า
Declan Rice.
And a fine tackle.
เด็กแคนไรเด็กแคนไรโอ้ โน่สวยโนโน่ก็ ดี
To be at edge, albeit not by a lot. Stuart, what have you made of what you've seen so far?
Yeah, it's certainly been an open game, but on the balance...
Oh, wait a minute. They could be in here.
โอรี
Delighted to be two in front.
มาเป็นได้มาเป็นได้อย่างนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับตาสุดท้ายตาหนึ่ง
Of menace. Happy to shoot.
อ่าโดนไล่มาสามสองอีก ไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ยมันยิงอีกแล้วทุกคน <laughs> มันยิงอีกแล้วเนี่ยไอเนี่ยโบนิเฟสเนี่ยใครก็ได้รู้จักมันนะบอกผมทีนะมันเก่งมาจากไหนเนี่ย
Mo Salah. Must be.
อ๋อไม่เข้าครับอองรีช็อตใน
One terrific save after another.
ยิงไม่ดี เลยอ่ะ
He's very effective
โอ้เล่นเล่น
high pressing. Henry
เน้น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 
with a hat-trick. Simply unstoppable today.
วู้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  The King สบายใจฮองรีไปตัดให้อีกอ่ะ
Might really be able to trouble them here.
โอ้
Well, the supporters think it's on.
โอ้ my god Rosický
Reflex action from the goalkeeper.
เลี้ยงบอลบนน้ำดีจริงๆ
Mo Salah. Brilliant piece of skill. He's in here.
Rosický
He's dispatched it. Back to the sheer
Yes sir โหจริงๆเลี้ยงบอลติดเท้ามากสองช็อตติดๆกันในช็อตก่อนหน้านี้ก็ผิวเลี้ยงกับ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 ไอ้รอบแรกไม่ได้แต่รอบนี้ได้แน่นอนเพื่อนๆนะครับแล้วน่าจะเป็นประตูฝังเลยนะเพราะว่ามันขึ้น ห้าสอง แล้วด้วยครับ
Create space for himself, and there's certainly no doubt
เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยงบอลบนน้ำ <laughs> Rosický ให้ดูอีกที
nothing the keeper can do about that.
ทุกคนดูนะดูนะ
Well, not giving him any breathing room.
ดู Rosický ดิทุกคน Rosický ไปอีกแล้ว
Rosicky. Oh, he looks threatening.
ว้าว Rosický โอ้ come on
Create something. And that's going to roll all the way through.
เลี้ยงข้าวมาอีกฝั่งหนึ่งยังไม่โดนแย่งเลย
Sané build up, but no end product. Good distribution. And he's in.
โอ้โดนไล่มาอีกลูกหนึ่งห้าสามไอ้นี่แฮตทริกเลยนะเนี่ยไอ้บอนิเฟสเนี่ยผมบอกแล้วมันเวอร์
Simply can't handle it.
มันเวอร์จัดมันเวอร์จัด มาอีกแล้วบอนิเฟส
Decent looking attack here. Could pull one back here.
บอนิเฟสมันยิงมาอีกแล้วห้าสี่ วาด
Tell you what,
มึงเป็นใครเนี่ยบอนิเฟส
becoming quite possible.
ห้าสี่ไปแล้วนะครับเกมสุดท้ายดราม่าเหลือเกิน
Do they have it in them to level this? This could level it.
ไม่เราติสเบอร์ที่สุดท้ายบอนิเฟสไป บอนิเฟสติสเบอร์ What it is ต้องไปต่อเวลาอีกทุกคนบอนิเฟสยิงไม่หยุด ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรต่อก็ต่อมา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 เอาให้สุดเกมสุดท้าย
In here. Bruno Guimaraes. Salah, chances on.
วู้ฮู้ ต่อมาก็ชนะอยู่ดี <laughs> แต่คนมันจะชนะติดเล่นไปหน่อย ดีเจก็สนามแตกเกมวิวเรสสเตเดียม โซดโซดดาเมียนโซด ดาเมียนโซด <laughs>
Well, here it is again, and it's superbly weighted
ซาร่าลูกนี้ ดึงจังหวะรอยึกยักยึกยักโกจะขยับดีไหมขยับไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนี่ครับ
break that defensive line.
อื
Strike it is from Salah. Hit with his laces.
ม
It's a great finish and a great goal.
ไม่พลาดอะไรแบบเมื่อกี้อีกนะ
But no damage done, that's the main thing. We can get more details on that injury situation. Opportunity it is.
วู้ฮู้ ฮู้ฮู้
It is! They've done it!
จบไม่จบเอาไปอีกสองลูกเลยนะตามมาอีกไหมฮะ มาดิ <laughs> เกียซ่าตัวที่มึงได้มาวันนี้ลงมาเปลี่ยนตัวในช่วงต่อเวลาแล้วมาทำประตูซะด้วยนะครับ
Because the interplay around the box is
เกีย ซ่าโหดมากเลยนี่ขนาดไม่มีเข็มนะเนี่ยเสียดายลิงก์ไม่ได้
it's a top-class finish from Chiesa.
Can they do with the ball? That's a good pass.
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเขตลาผิดขึ้นเขตลาผิดขึ้น
And he's in.
วู้ฮู้
How about that? He's put it away to make it a hat.
<laughs> สองลูกลูกในช่วงต่อเวลาก็เพื่อนๆที่จริงมันเป็นการเทมันแผนผมเองแหละให้คลิปนี้มันสนุก
All about the pace of the counter-attack.
<laughs>
They were so quick to break out from their
แม่งเอ้ยไม่น่าเล
Really, the goalkeeper should never be exposed that easily.
ย ไม่น่าทำให้เกม มันต้องมาต่อเวลาให้เสียเวลาเลยนะเนี่ย
Great team goal, but woefully
Teammates available. Well, the supporters think it's on.
โอ้โห จะมา solo goal เพื่อนๆเลี้ยงบอลติดเท้าจริงเทคนิคเข้าแบบสีทองนี่ยิ่งกดการเลี้ยงบอลบนน้ำได้แบบโคตรตึงอ่ะเพื่อนๆอย่าลืมลองไปเล่นกันเนาะกด อาร์ หนึ่ง ค้างแล้วก็บังคับอนาล็อกซ้ายอย่างเดียวนะครับมันจะพามันจะวิ่ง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 เหมือนลอยอยู่บนเมฆเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เอ้าออกไปแล้วเพื่อนๆ โอเค ชนะแล้วครับ เก้าประตูต่อห้านะ เกมสุดท้าย <sighs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ซองแพ็คอะไรบ้างหลังจากการเราเล่นไปนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรมาเปิดเล่นบ้างในช่วงท้าย อี พี นี้นะทุกคน ก็จะมีซองแพ็คนิดหน่อยนะครับ มันจะได้เยอะก็ต่อเมื่อเราเก็บครบสิบ win นั่นแหละ เดี๋ยว อี พี หน้าก็มาเล่นกันอีกนะเพื่อนๆ เหลืออีกตั้งห้าวันเนี่ยมาเล่นไงก็น่าจะครบหมดแล้วแหละ เก็บให้ได้สักวันละ win สอง win แบบนี้เรื่อยๆ ก็น่าจะสวยเลยนะครับทุกคน เจ็ดสิบห้า rate แรก เอเนเซรี่เหรอ เออ ใช่ เอเนเซรี่นะครับ แปดสิบสองนะตัวนี้นะครับ ทูแรโก มาดิ อ่า ธรรมดาครับอันนี้ แต่แปดสิบเอ็ดก็ยังไม่ตึงเหมือนกันนะเพื่อนๆ อันสุดท้ายมีแพ็คแค่นี้เองอ่ะเพื่อนๆต้องรอของรางวัล division อีกทีนึงเลยถึงจะเริ่มได้เยอะ นะครับ อันนี้ premium gold นะ เยอรมัน ซี เอ เอ็ม บาเยิร์น ดาวแมน <laughs> โอเค แปดสิบสี่ นะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะ เป็นนักเตะล้วนเลยนะครับสำหรับซองนี้ โอเคครับเพื่อนๆและสำหรับ Odegaard rtg อี พี แปด ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะ วันนี้ก็ได้เล่นหมดครับไป สี่ เกมได้มา สาม win เนาะก็เท่านี้เลยจริงๆ ผมตั้งใจว่าจะมาเปิดไอแพ็ค เอส บี ซี แปดสิบสี่ Apple นั่นแหละ แล้วก็แพ็ค loop มันได้ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ ยังดีที่ได้คีเอซ่ามา แล้ววันนี้ผมก็ได้ซื้อนักเตะเพิ่มมาเนาะก็จะเป็นในส่วนของโทมัสโรชิสกี้ตัวนี้ก็จะยังไม่ขายนะเพื่อนๆ เพราะว่าก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดี เล่นไป สี่ เกม สอง ประตู สาม แอสซิสต์ในตำแหน่งปีกซ้ายเดี๋ยว อี พี หน้ามาเล่นกันก็จะโยกโจลิงตันมาลองเล่นนี่แหละเดี๋ยวเล่นโหมดครับแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าค่อยมาปั่น Division Rival กันด้วยนะผมว่าจะไต่ rank สักหน่อยเพื่อจะได้มีของรางวัลเยอะๆในสัปดาห์หน้ารวมถึงการเก็บ quest ชนะ Rival ครบ ห้าสิบ เกมด้วยนะครับทุกคนซึ่งใน อี พี หน้าก็ยังอาจจะต้องใช้เลน่าลงแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆหลังจากผ่านไป อี พี ที่เอาไว้ประมาณนี้การเล่น FUT Champ ครั้งก่อนทำให้เราได้โทมัสโรชิสกี้มาจริงๆฮาคิมี่นี่โคตรเก่งเลยนะอลิซอนก็เหนียวอลิซอนดีฮาคิมี่ที่ผมยังไม่ได้ใส่เข็มสมอให้มันเลยนะเนี่ยมันก็ยังตึงเลยอะ <laughs> ผมไม่มีเข็มสมอใส่ด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับส่วนอาริซอนนี่ก็เหนียวตามท้องเรื่องตามราคาเลยครับเพราะไม่เคยใช้ผู้รักษาประตูที่เหนียวขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันผมว่าเหนียวกว่าดอนนาอีกนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยนะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยเนาะสุดท้ายนะเพื่อนๆถ้าใครอยากสนับสนุนผมนะครับในการทำช่องต่อไปนะก็มาร่วมกันเป็น team member ได้นะเพื่อนๆสมัครสมาชิกของช่องได้เลยนะครับมีเริ่มต้นที่เดือนละแปดสิบบาทใครอยากสนับสนุนผมนะครับสามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆที่ปุ่มสมัครใต้คลิปนี้หรือว่าจะเป็นลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้านะตรงนี้เลยครับเพื่อนๆไปแล้วเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ